ค่ะ วันนี้ย่า จะมาต้มกระดูกหมูกับฟักทอง ฟักทองที่ย่าเก็บไว้ ที่ย่าเก็บมาจากต้นหน้าบ้านวันก่อนนู้น เออ วันนี้ย่าก็เลย จะซื้อกระดูกหมูมา ร้อยเจ็ดสิบ ย่าก็ซื้อกระดูกหมูมาร้อยเจ็ดสิบเนี่ย อันนี้แพงนะกระดูกหมูเนี่ยร้อยเจ็ดสิบย่าซื้อมาจากโลตัสเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบย่าก็จะต้มกระดูกหมู แล้วย่าก็จะลองใส่ฟักทองดู ฟักทอง ย่าก็แช่ แช่น้ำปูนใสไว้หน่อยเพื่อไม่ให้เละ ย่าก็ไม่เคยใส่หรอกนะ ต้มกระดูกหมูกับฟักทองอ่ะ เอ่อ ธรรมดาก็จะต้มกับฟัก ต้มกับ กับหัวไชเท้า แต่ ย่าไม่อยากซื้อ ย่าก็เลยจะต้มกับ อ่า ฟักทอง อ่า เพราะย่ามีฟักทองอยู่แล้ว ก็คือซื้อหมูอย่างเดียว อ่า อันนี้ย่าก็เลยตั้งน้ำก่อน แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวก็เอาหมูใส่ แล้วพอน้ำเดือด ย่าก็จะช้อนฟอง ช้อนฟองออก อันนี้ ย่าก็จะเอาหมูใส่ไปเลย ไม่รอน้ำเดือดหรอก พอ พอ พอเดือดแล้ว ก็จะช้อนเลือดช้อนอะไรออก เป็นฟอง ย่าก็จะต้องช้อนออก อันเนี้ย ย่าก็ใส่ไปก่อนเลยกระดูกหมู เพราะว่าต้องทำให้เปื่อย แล้วเดี๋ยวพอเดือดเราก็ช้อนฟองออก เลือดอะไรตาไหลก็ช้อนออก อันนี้ย่าก็รอ รอน้ำเดือด อันนี้ ย่า ย่าก็ คือจะ ทีนี้ก็รอเดือดอย่างเดียว อ่า แล้วก็ต้มกระดูกหมูน้ำก็เดือดแล้ว อันนี้น้ำก็เดือด ย่าก็จะ ช้อนฟองหน่อยนึง อันนี้ย่าก็จะช้อนฟอง อ๋อ ไม่มีฟองเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ต้องช้อนออกหน่อยนึง เพราะว่า เออเลือด เลือดหมูกระดูกหมูเนี่ยมันก็จะมีเลือดมีอะไรก็เอาฟองออกหน่อย เนี่ย โอ้โหนะ หอมน่ากินเลยอะ ย่าก็ จะ อ่าพอและช้อนฟอง ทีนี้ย่าก็จะปรุงรส ย่าก็จะใส่ อุ้ยร่วง ย่าก็จะใส่ซุปก้อน ซุปก้อนไปก้อนหนึ่ง เพื่อปรุงรส อืม แล้วก็ย่าก็จะใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา เพื่อปรุงรสก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะเคี่ยวกระดูกหมูไปสักพักหนึ่ง เพื่อ อันนี้ พอ ใส่สอง บวยครึ่งพอ ทีนี้ย่าก็ ใส่ชูรสนิดนึง อืม ใส่ชูรสหน่อยนึง อันเนี้ย ย่าก็จะใส่ชูรสหน่อย พอแค่นี้ ไม่ต้องเยอะเพราะกระดูกหมูเขาหวานอยู่แล้ว กระดูกหมูเขามีรสหวานอยู่แล้ว ก็เขาก็เหมือนปรุงรสอยู่แล้วกระดูกหมู อันนี้ ย่าก็จะใส่พริกไทยหน่อยดีมั้ง อืม ใส่พริกไทยหน่อย เพื่อ ปรุงรสให้มีกลิ่นพริกไทย เอาละไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเด็กกินไม่ได้ เพราะว่าหลานไม่ชอบกินพริกไทย เอา ทีนี้ก็ย่าก็จะต้องเคี่ยวให้เปื่อยไปสัก ยี่สิบห้านาทีก็พอมั้ง เปื่อยมากก็ไม่อร่อยเท่าไหร่ ต้องมีแบบ เหนียวเหนียวบ้าง เคี้ยวไว้เคี้ยวบ้างเงี้ย อันนี้เดี๋ยวย่าก็จะเคี่ยวไว้สัก ยี่สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีเนี่ย ย่าก็ รออีกเที่ยวหนึ่ง แล้วก็ย่าก็จะใส่ฟักทอง อันนี้ย่า นี่ย่าก็ต้มมายี่สิบนาทีละ พอละยี่สิบนาทีเดี๋ยวเปื่อยเกินไปแล้วย่าก็ไม่ชอบมันเปื่อยยุ่ยเกินไป ย่าก็จะใส่ฟักทองแล้ว เอาฟักทองใส่ อันเนี้ย ย่าก็ฟักทองเนี่ยเอามาครึ่งลูกก็ได้ถ้วยหนึ่ง ย่าก็จะใส่ฟักทองเลย เพื่อ พอฟักทองฟักฟักทองสุกก็ ก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่า แต่ยังไม่ได้ชิมรสเลย เดี๋ยวต้องชิมรสก่อนใส่ฟักทองก่อน เดี๋ยวก็ชิมรสเทเลยดีกว่า ไม่มีน้ำหยิบทำไม อืม กระดูกกรอบ เดี๋ยวย่าจะ ชิมรสก่อน ชิมรสว่ารสชาติอร่อยไหม อืม ชิมรสนี้ก่อน อืม รสชาติดีแล้ว อร่อยเลย อร่อยมาก อร่อยมาก ทีนี้พอน้ำเดือดอีกรอบนึง ฟักทองสุกก็คือสุกแล้ว อืม อันเนี้ยคือรสชาติดีแล้ว และฟักทอง ฟักทองสุกก็ ก็เรียบร้อย เดี๋ยวปิดอีกทีหนึ่ง ก็เพื่อให้ ให้น้ำเดือดให้ฟักทองสุก แล้วก็จะตักใส่ถ้วย อ่า กินข้าว เพราะย่าก็ยังไม่ได้กินข้าว เมื่อเช้านี้ย่าก็ไม่ได้กินข้าวเช้าหรอก กินแต่ผักไป กินขนมปังไปอันหนึ่ง แล้วก็ผักไป ถ้วยหนึ่ง ต้มผักกิน อื ย่าก็ จะไอ้นี่จะลองให้เดือดอีกรอบ ย่าก็ ใช้เวลาต้มต้มมาสักพักแล้วฟักทองก็คงสุกแล้วเพราะน้ำเดือดแล้ว อ่าย่าก็จะรอจะตักกินใส่ถ้วยจะตักอันนี้ย่าก็ไปเก็บ ย่าก็ไปเก็บผักชีที่หน้าบ้านมาย่าก็จะใส่ผักชีโรยไปหน่อยหนึ่งแล้วจะเอาไว้โรย บนที่เราตักใส่ชามแล้วเราก็จะโรยอันนี้โรยไปในหม้อเพื่อให้หอมกันหน่อยก่อน อันนี้เอาเก็บไว้โรย ที่ที่ชาม อันนี้ย่าก็จะตักใส่ถ้วย ชามร่วงอ่ะ <laughs> ย่าก็จะตักใส่ถ้วยแล้ว เนี้ยย่าก็เตรียมถ้วยมา ย่าก็จะตักใส่ถ้วย นี่ ย่าขยับกล้องให้ตรงหน่อยย่าจะตักใส่ถ้วยแล้วเนี่ย อันนี้น่ากินมากเนี่ย ฟักทองเหลืองเลยอะ ว่าฟักทองแก่มาก อันนี้ ย่าจะตักใส่ถ้วยให้มัน อย่าเอาผักชีโรยหน้าอีกรอบ โหน่ากินมากเลยค่ะ อืม พอชิมรสอร่อยแล้ว กระดูกหมูน้ำหวานเลยอะ คือปรุงรสแบบพอดีอะ อือหือย่าไปซื้อมาจากโลตัสเมื่อวาน นี่ ย่าก็ เนี่ย อันนี้ย่าก็ตักใส่ถ้วยเดี๋ยวเอาผักชีโรยหน้าหน่อย เอาผักชีโรย นี่ ผักชีโรยแต่ง แต่งให้สวยงามหน่อยอันนี้นะ นี่อันนี้เนี่ยเนี่ยอย่าเดี๋ยวย่าจะกินเนี่ยอันนี้ เนี่ยวันนี้ย่าก็มีแค่นี้แหละจ้ะ สวัสดีค่ะวันนี้มากินมากินต้มกระดูกหมูฟักทองกันนะจ๊ะฟักทองย่าคือ เพิ่ง เพิ่งต้มกระดูกหมูเพิ่งเคยใส่ฟักทองนี่แหละธรรมดาย่าไม่เคยใส่ ก็มาลองมาลองชิมกันว่า ฟักทองจะเหมือนหัวไชเท้าหรือฟัก ฟักแฟงมั่งไหมอ่าอันนี้ อ่าวันนี้ก็มีแค่นี้แหละจ้ะสวัสดีค่ะ